อืม
ฝากพี่แจ็คคุมเรือด้วยนะ
ดูอยู่
กูมี anchor อ่ะ anchor เยอะแต่
บวกยังไงค่อย
anchor สองอันสองอัน
มองข้างหน้าไม่เห็นเลยใบ
เรือสี่ยังจอดอยู่ปกติ
เรือสี่ไม่มีพิษหรอก ตรงนั้นมันอันนี้ไม่ใช่เหรอ เอาโพสเปล่า
ไม่มีพิษอะไรล่ะ อาจจะรอนวดเราเลยก็ได้นะ
แต่มันไม่มีธงพัน
ไหนแล้ววะไอ้ลำกล่องกัปตันนะไปไหนวะ
มึงคิดว่ามันไหวเหรอวะ
เฮ้ยออกเรือแล้วน่ะใช่ไหม
ไปไหนแล้ว
ออกเรือแล้วนะ ลำสี่อ่ะ มันพวกกัน
ชนหน้ากันแล้วน่ะ
เชื่อกูเด
ไอ้แจ็คไอ้ลำนั้นออกไปแล้วไอ้ลำที่จะมาเอาคือเราอ่ะไอ้ลำกล่องกัปตันอ่ะหายไปแล้ว
เรือสี่เหมือนเอาธง
มันไม่ปักธงพี่มัน
ไม่มัน
ลงแล้วนะ
ไม่ได้ปัก
เรือมันจมแล้วธงมันหายอยู่แล้วเจเราเก็บธงมันมาน่ะ
ใช่
มันไม่ได้
เรือสี่เอา
เรา
ปักธง
ธงออก
เห็นเฉพาะเรือที่ปักธงพี่
เรือสี่มาแล้วน่ะ
อ๋อ
เอาแหละไอ้เหี้ย
เรือสี่ปากหน้าสรุปแล้วนั่นน่ะ
มันไม่ได้ยิงกันนะกูเท่าที่กูรู้
แต่เรือสี่ธงสั้น
เพิ่งปักเลย เตรียมตัวนะเว้ย ไม่รู้มันไอ้นี่กันหรือเปล่าหัวกันหรือเปล่า เฮ้ยแต่มันหันหน้าไปทางไอเรือนั่นนะใช่ไหม ดูดีๆ ใช่ไหมนั่น
ใช่น่ะยิงไปแล้ว
มายิงกันพี่มายิงกันแล้วมายิงกันแล้ว
ยิงปะ
ยิงกัน
สวยแล้วไอสัตว์ โอ้โหชัดเลยเสียงปืนสนอหู อุ้ยเฮียโดนปาดหน้ายิงอย่างนั้นโอ้โห อุ้ย รอดมาหน้าเรือสอง
เรือมันแหลมกันนั่นน่ะ
อุ้ยเสาหักอันนี้ไปแล้วดูดิเฮียเป็นเฮียลำซี
เป็น
มีจังหวะจมให้เร็วที่สุดอ่ะกูยิงหมดอ่ะกระสุนวงกระสุนเวทอ่ะ กูไม่กัก
ยิงไหมละ
ถ้ากูมีจังหวะยิงกูยิงหมดอ่ะ
มึงยิง มึงยิงให้ มึงยิงเพิ่มระดับน้ำมันก็เรียบร้อยแล้วถ้ามึงมั่นใจว่ามึงเจาะไว้เยอะอะแค่นั้นอ่ะแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
ก็ใช้แพนทอมยิงไง1 เม็ดเท่ากับ3
สามรู
อือฮึ
แล้วมึงก็เพิ่มระดับน้ำไปเลยจบ
มีเนื้ออยู่ในนี้กิน
คนบอยเหมือนกัน
เอ้ยยังไม่จมปะสังเกตเรือนี่ไว้ดิริปเปอร์3อ่ะ ซุนอยู่ยัง repair อยู่เนาะ พวกเราเตรียมนะใกล้เข้าระยะแล้วนะทุกคน
ดูให้เรื่อยๆดูให้เรื่อยๆยังอยู่พี่ยังมันยังอยู่ริเวอร์
เรือสี่กำลังขึ้น
ทำไมมันไม่ซ้ำวะ อ๋อมันกำลังวนยูเทิร์นเหรอ
กำลัง น่าจะกำลังคุมเกิดอยู่อะ
เรือมันรับใบกลับมาน่ะเรือสี่อ่ะพี่
โอ้
เฮ้ยเตรียมเก็บใบไหมเก็บ
มันจูกระสุนเลยอะ
ผมเก็บใบกลางให้ก่อนผมเก็บใบกลางให้ก่อน
ใบไหม กูหักซ้ายเลยนะเอาขวายิงนะ
ไปแรกอ่ะ
ถ้าเราเก็บใบตอนเนี้ย
โอเค
ได้เหรอพี่หักขวาดีกว่าไหม
ไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วลมมันส่งลมมันส่ง
หักขวาดีกว่าพี่ไม่งั้นเราแหลมมัน
เอาซ้ายเอาซ้ายเอาซ้าย เอาซ้ายยิงเอาซ้ายยิงแต่เก็บใบไว้ก่อน
ผมจะดีดกลับไปบอร์ดเลยสี่
เฮ้ยตอนนี้มี ไอ้ส่งไอ้ต้าไปก่อนนะเดี๋ยวกูเด็ดใบมันก่อนนะ
เอาเลยเอาเลยยิงยิงยิงกูช่วยยิงด้วย
โดน กูแองเคิลให้เอาเปล่า
ไปหนึ่งพี่ ดอกสมอเรือสี่
ไอ้ต้าป่าเสากลาง
อุ้ย
เอาเปล่า
ปลาอยู่พี่ผมปลาอยู่พี่อยากคุมเรือ
โอเค ที่คุมอยู่เรือเล็กจม
ผมดอกสมอเรือสี่ไปแล้วนะ
โอเคโอเค ระวังคนขึ้นเรือ นวดได้นวดตอนนี้นวดก่อน
พี่คอยฟังให้ผมด้วยพี่คอยฟังให้ผม
นวดอยู่นวดอยู่
พี่ยิงเรือสี่หน่อยผมจะได้ปีนได้พี่มันดักบอร์ด
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ยิงอยู่ยิงอยู่
มันดักบอร์ดผิดฝั่งเว้ยถึงจะขึ้นได้
เฮ้ยเสียงเรือเรามีน้ำนะ
เดี๋ยวผมไปซ่อมให้ ที่ตอนนี้ผมไม่มีคนดูเรือนะ ไม่มีคนดูคนขึ้นนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ
พี่ต้องระวังเอาเองนะ พี่ไปด้านล่างผมอยู่ด้านล่าง
เออรู้แล้ว
เรือสี่ตายสองพี่เรือสี่ตายสอง
พี่แจขึ้นเลยด้านล่าง
เดี๋ยวกูนวดให้ก่อนอ่ะ เดี๋ยวกูเพิ่มระดับน้ำเลยปะล่ะรีบจมปะล่ะรีบเลยนะ
ยังพี่ยัง
แผ่นท่อมไปแล้ว2 เม็ด
รู้ไม่เยอะเหรอ
แผ่นซ่อมไป2แผ่นซ่อมไป2
เรือสี่ตายสามพี่ไม่ต้องรีบ ผมวิ่งโดน supply แป๊บ
โอเคโอเค
โอ้กระสุนเยอะมากพี่
เราก็เยอะ กูไม่ต้องการแล้วตอนเนี้ย
เราไปเยอะแล้วกัน
จบกันให้เลย
ไม่คือมันมี
มึงยิงกันยิงให้หมด
chain ต้อง 60 นัดพี่
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยว
ฮะ
มันมี chain ต้อง60 นัดผมเล่นได้อยู่
เดี๋ยวกูไปเสริม
พี่เอาสรุปให้จมก่อนแล้วมาช่วยผมคนนึง
สรุปจมไปแล้วมันจมไปตั้งแต่เหี้ยพวกนั้นยิงแล้ว
จมไปแล้ว
จมไปนานนมแล้วหนุ่มเว้ย
ตอนวนกลับมา เอาไง ให้กูไปเสริมหรือไง
พี่มาช่วยผมคนนึง
ได้นวดไปเรื่อยก่อน
ไปคนหนึ่งพี่ไปคน
เรือมันมีงานอยู่เรื่อยๆใช่ไหม เอาเหี้ยลืม
ใช่พี่
กูยิงให้ก็ได้ไอเจไปบอดไปเลย นานๆทีก็ปล่อยผีบ้าง
ตาย ตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอเคพี่แจ็คผมซ่อมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมหันพี่ไปเลยก็ได้ผมหัน
ใครอีกหนึ่งพี่
หลัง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 
ดูใบเดียว control ไปนะ
พี่แจ็คไปเลย พี่แจ็คไปเลยพี่แจ็คไปเลยผม
ได้
ตาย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 
สวย เหลืออีกตัวหนึ่งพี่
I'm coming
ดัดนัดหนึ่งแล้วสไนโดนนัดหนึ่ง
ไม่โดนว่ะ
ตายตายตาย จะมีเล่นซีล็อกเหรอไอ้สัตว์นะพี่ผมวิดน้ำให้พี่หา
หมดหมด
storage มัน พี่เดินหา storage เลย เนี่ยสับปะรดมาผมกินครับแบบ
<laughs> แดงแม่งเอาแม่งเลย
พี่เจพี่หา storage ในเรือมันหน่อยพี่
อะไรอ่ะ
มันเกิดนะเฮ้ย
storage อะ
โอ้ยกล่องไอ้นี่เต็มเลยกล่องได้กล่องขโมยเนี่ยนี่เจอกล่อง storage แล้วเอาอะไรจะเอาอะไร
น่ะลังกระสุนลังถัง
พูด โคบ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
บนพี่
โคบโคบโคบดูอยู่
ผมครบอยู่
พร้อมอยู่
พี่เจครบพี่แจ็คนะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูข้างบนเกิดแล้ว
มันมาแล้วบอก
มาแล้วมาแล้ว
มาไล่ผม
เอาดิ เอาดิเอาดิมันเดียว ตายตายตาย
สวยข้างบนพี่ลงมาแล้ว ตาย
แจ็คเอาเร็วดิ
ไอ้เฮียมันดูดนานของมันเยอะ <laughs>
ข้างล่างไม่มีคนเกิดข้างล่างไม่มีคนเกิด
ไอ้เฮียมีกล่องเดลิเวอรี่แบบขโมยด้วยเจนั่นน่ะมึงเห็นไหมน่ะทางขวาน่ะ
ผมเพิ่มไฟแป๊บ
ระวังคนเกิดใต้ท้องเรือเอาลูกซองมาตุ๋ยกูนะ
ไอ้ต้าระวังเรือนะมึง
รู้แล้วพี่รู้แล้ว
ดูอยู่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 ใต้ท้องเรือไม่มี
ดูอยู่ดูอยู่
เกิด
มาแล้ว
พี่เกิด
โดนไปหนึ่งแตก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 
สวย พี่ผมกระสุนหมดยิงดังแก๊กเลยพี่ผมตาย
หัวเจชุบชุบชุบเจชุบ
ชบอยู่ชบอยู่ชบอยู่
พี่เมื่อกี้ผมยิงออกไปดังแก๊กเลย
เรือมันเดียวอยู่
ดูดีดิ
เฮ้ยจะจมแล้ว
เรือมาจมมาแจ็ค
ยิงกันเองนะ
ผมมีน้ำ
ให้กูวิทย์มันอ่ะ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเฮ้ยขอกินเนื้อเม็กก่อน
ผม reload กระสุนปั๊บเมื่อกี้ดังแก๊กเลยผมพา พี่ผมได้ยินเสียงคนไอด้านบนเกิดแล้วด้านบน
ขอ reload ก่อน
ผมคุมโย
ผมช่วยผมแจ็คอยู่
พี่ cover พี่แจ็คไป
โอเคโอเค
ตาย
โดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่ง ข้างล่างตัวหนึ่งข้างล่างตัวหนึ่ง
โอเคผมลงผมบุก ไหนวะ
เฮ้ย
ป่วยอะไรไอ้อ้วน
พี่ผมไม่เห็นเจอเลยข้างล่าง
นี่ไงตายตายตายกลัวมันตายละ
เออจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วปล่อยเรือปล่อยเรือไม่ต้องวิทย์เซ็ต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 กระสุนหมด
โอเค
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เชฟ
หมดเปล่าหมดเปล่า
เรืออะไรแล้วกระสุนหมดครบ100 เปอร์
อย่าวิดน้ำอย่าวิดน้ำอย่าวิดน้ำ
ปล่อยแล้ว
เกิดแล้ว
ไปตึม
ผมปล่อยแล้ว มาตกน้ำไปเมื่อกี้
ตาย
จม
จมจมจม
ฮีซัง
แจ็คหลังมึงตายสวย
ฮะอะไรเหี้ยอะไร
หลังมึงตัวนึงตายตายแล้วตายแล้ว
เงือกเงือกเงือก หลังเงือกนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนั้นไงเป็นวิญญาณอยู่ไง
อ๋อกูยิงมันไปแล้วตอนมัน กระเด็นลงมาน่ะ
รอเลยเฮีย
เก็บธงสรุปเรียบร้อยนะพี่
สรุปผมไม่เห็นมันจมตรงไหน
ไม่เก็บเลย เอาแล้วแถวนี้แหละ
ใกล้ๆกับเราอะแหละ แถวๆนี้แหละ
กระสุนมันน้อยพี่เราเลยต้องทำอะไร
เดี๋ยวผมไปรับ
ได้มากี่ลูกวะน่ะ
ไปรับ
อะไรละกี่ลูก
คือเรือพี่ถ้าพี่จะให้ผมถือวันนี้อีกมันก็ถือได้ผมก็ถือได้
เฮียอย่างมันน่ะมันสู้ว่ะมันสู้มือว่ะ
ลูกมือเอ้ยอันนี้ทรงสี่เลยเหรอเนี่ย
สู้ เออ
merchant สี่ไอ
เหมือนกันแล้วตอนนี้ผมไม่เห็นเรือจม
เงือกใครอ่ะเงือกสองตัว มีเงือกสองตัวมีพวกมันเกิด
พี่ต้องว่ายไปตรงเงือกมันอะ
ฉลาม
นู่นทางหน้านู่นน่ะ นั่นไงเงาดำๆนั่นใช่แน่ๆ
เนี่ย
ใช่ไหมเจอปะนั่นน่ะ
มันถือธงอยู่พี่สวย
โดนตาย ระวังระวังไอ้ baby shark
ฉลาม
ฉลามสองตัวนะพี่
ไอเชฟมายังฉมวกหน้าให้กูหน่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูมี supply เดี๋ยวกูจะดีดไปดูของไอ้ริปเปอร์ก่อน
ผมเก็บไปแป๊บนึงพี่ ผมเก็บไปก่อน
พี่ขึ้นได้พี่ขึ้นได้พี่ขึ้นได้เก็บไปเลยเก็บไปเลย
มาแล้วมาแล้วเก็บไป
ตายตายตายหมด
อ่าฮะ
มันถึงฉลามแล้วตายหมด
ไปเลยพี่ไปหาของริปเปอร์เลย
ใช่
พี่ต้องไปหา
สเตเฟนสเตเฟนสองกล่อง เดอะไวกล่อง
บัวทงมันมาก่อนแล้วกัน
อยู่นี่เลยนี่หว่า
เจอเหรอแจ็ค
เห็นฝูงกาบินอยู่น่าจะใช่นะ อย่าเพิ่งจมเพิ่งแป๊บเดียวเองไม่ใช่หรอ
ของมันอ่ะ
กำลังว่ายไปกำลังว่ายไป
ยิงมาเลยกูหันซ้ายเรือให้
ยิงได้พี่ยิงได้ยิงได้
อย่าเพิ่งจมนะ
โอ้พี่มันไม่จมหรอกแต่เรือสรุปอะไม่แน่
เฮ้ยเฮียเป็น supply
ธงมันน่ะอยู่ไหนอ่ะ
กูเห็นเป็นแต่ supply อ่ะมันเป็น
ไปแล้ว
supply
ทำไมเลือดผมเลือดลดเรื่อยๆอ่ะ
เงือก
หมดแล้วหมดแล้ว
เงือกมันไปแล้ว
พี่ทำไมผมเลือดลดเรื่อยๆผมอยู่บนเรือ
ไม่รู้ ไฟไหม้หรือเปล่า
พี่ไฟไหม้อะไรผมเลือดลดเรื่อยๆเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่เจอว่ะตรงนี้เป็น supply เฉย
เป็นไรอ่ะ
พี่เลือดผมหายไปครึ่งหลอดแล้วตอนเนี้ยเลือดแดงแล้วเดี๋ยวพี่รอดูผมตายได้เลย
ปล่อยไปปล่อย ไปปล่อยไปตาต้าปล่อยไปปล่อยไป
ตรงนั้นเงือกใครอ่ะ
ปล่อยตายไปเลยเอาง่ายๆปล่อยตายไปเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเจอเงือกของใครไม่รู้
นี่
ก็ไอสองคนนั้นมันยังไม่ตายของไอเรือเล็กอ่ะ
พี่เจดู
นู่น
เจ้าของเล็กมันยัง
นะเดี๋ยวผมเป็นลม
กูเห็นกูเห็นกูเห็นกู
ไม่ตาย
แดดพี่
เห็นกูเห็น
ผมเป็นลมแดด
อยู่หน้ากูอยู่หน้ากู
เป็นไรอ่ะ
ผมเป็นลมแดด
พี่เจไม่ต้องพี่เจมันตาต้ามันบั๊กปล่อยตายดีกว่ามันขืนมันบั๊กค้าง
ไม่ลองชุบดูก่อนก็ได้พี่
เจ
ถ้าจะตายอีกก็เนี้ย
อลำเรือสองเจอของลำเรือสอง
หลอดเก็บ
ไปกำลังไปพี่กำลังไป
เจอใช่ปะ ไปตรงไอ้แจ็คเลย
เจอมันมีเงือกมันมีเงือก แต่ยังไม่เจอคน
ถ้าไม่ได้เรามีค่อยว่ามันเอาของไปต้อนแน่เลย
เฮ้ยไม่ no ของกำลังจม ของกำลังจม
ด่วนเลยจ้า
กำลังไปพี่หรืออะไรลมไม่ส่ง
ธงมันอยู่ไหนไม่รู้แต่กูว่ายลงมาอยู่ อุ้ยกระโหลกกระเลิกอะไรเต็มไปหมดเลย
พี่เก็บไปเรือได้เลยมันไม่ไกล
เฮ้ยเจอธงแล้วเจอธงแล้ว
เก็บไปเก็บไป
โอเค
เก็บใบกลางอยู่ใบหลังทิ้งไว้ก่อน
เหมือนเราขับเลยเงือกมานะผมรอดูคนขึ้นเรือนะ
รีของอยู่รีของอยู่ได้โอ้ย
รีคอน
เฮียเม็ก ไอฉลามมันล่อกู
นี่ของมัน
ออกไทเดนปล่อยจม
กระโหลกแดง
มันตีกะโหลกเนี่ยมันทำอาชีพเหมือนเราเมื่อวานไหนเชฟ
เลยไหวเฮีย ได้ละกูได้ธงมันมาละ
<laughs> อันนั้นหอกไทเดน
กระโดดเก็บเอามาข้างๆอ่ะ
เฮ้ยอะไร
เลยนั่นน่ะ เลยสมบัติฮัลโหลอยู่ขวามือหลัง
เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว หันไปกัน
เฮ้ย
แต่กูดึงธงมันมาแล้ว
เฮ้ย
โอเคครับ
เฮ้ยกูตาย กูโดน
ตายเหลือเกินพี่
ฉลาม แดก มันเก็บใบมันยังไม่ยิงอ่ะ
ไปเรือมันเลย
ยิงแล้วใช่ปะ
ยัง เฮ้ยยืมเพื่อน
ลำเดิม
ลำ
พี่ผมจะขับ ผมจะขับสรุปไปยิง
เฮ้ยยิงแล้ว
เอาไงเฮ้ย
มันยิงแล้วนี่เมื่อกี้
Hey man, enemy here.
มันยิงแล้วอ่ะใช่ปะ
พี่ผมเห็นคนพาย rowboat มีของเต็มเลย
ขายเหรอไม่ใช่มั้ง
เอา
พี่ผมเห็นคนพาย rowboat แล้วมีของเยอะมาก
อยู่ไหนอะ
หัวเรือออกก่อน
โรบอทอยู่หลังเรือมันอยู่เลย
พี่ ทิศอีทิศอีทิศอี
โรบอท
ไม่มันมี rowboat อีกอันนึงอ่ะของใครไม่รู้อ่ะ
อยู่หลังเรือมันอยู่เลยโรบอทอะ มันยิงละมันยิงแล้วมันยิงละ
รับเลยพี่เจ
เด็ดใบก่อนแล้วกัน เอาใบมาดิ
เฮ้ยแม่
กระสุนไฟมีป่ะมึงอะ
อ๋อ
แจ็คต่อมาบอกมาให้หน่อย
What?
ผมฝากซ่อมด้านล่าง
กูตกเรือกูตกเรือ
เดี๋ยวซ่อมให้เดี๋ยวซ่อมให้ โอ้ ลุงกูยิง anchor ไปดีกว่ากระสุนต้องเยอะ
เอาหมอละ
ต้าหันเรือเลยมันได้ทิศดิ
ตายหนึ่ง
หันแล้วพี่หันแล้วหันแล้ว
เอา กูได้ยิงได้
หันอยู่ ผมได้ใบเดียว
No, I'm not slow. I'm not in the
เฮ้ยกู stop เรือมาแล้วฮัลโหลเอาหน่อย
เออรู้แล้วลอยใต้อยู่
กำลังหันอยู่พี่กำลังหันอยู่ช้า
Is my little
My better
castle.
ตายหนึ่ง
กำลังไปพี่กำลังไป
Sorry, I'm
พี่เจ ไปช่วยพี่แจ็คดีกว่า
bad English.
ซ้าย ที่พี่ยิงขวา
ไปคุมคนก่อนเหรอ
ตายหนึ่ง
ใช่พี่ไปคุมคนก่อนไปคุมคนก่อน
มีของอยู่ เฮ้ย
ที่เหลือผม
สรุป
Have
have
just
only
only one
palace.
palace. I
ไปเลยพี่ไปเลย
will not shooting.
พี่แจ็คถอนสมอได้แล้ว
ไฟท่วมเลยเหรอแจ็คปาไฟเหรอ
ไม่ตายฮิตแหลก ปาไฟอยู่
ตาต้าคุยกับใคร
ตายป่ะ ตายป่ะข้างล่างอ่ะ
ผมบอกอยู่ว่าพี่ว่ามีคนพาย rowboat มีของอยู่ตรงนี้
กูขึ้นทางซ้ายให้แจ็ค
อ๋อมันมาขายของเหรอ
ขึ้นดิเจขึ้นซ้ายดิ
ขึ้นซ้ายให้ ได้มาดักมึงเหรอ
ดักกู
ใช่ขึ้นละ
ใช่ของเรือสี่ไหมตาต้า
ไม่ดักไม่ดัก
ยังไงตามมัน
You from
You from Galen,
Galen,
right?
โดนเม็ดนึง
right?
ตาย
อายุฟรอมแกเลียนอ๋อ
หลัง ตัวนึง
ยังอยู่ ตายเจ
Okay.
มันบอกว่ามันมาจากสรุปพี่ไม่ใช่แกเลียน
เออกูยิงมันเป็นแล้ว
โอเคก็ปล่อยมันขายไปตาต้าช่างมันเราเอาเรือสี่กัน
พวกมัน
อยากขายก็ช่างมันมัน
โอ้ยสมบัติก็มีอยู่นี่หว่า
อุตส่าห์พายเรือมาตาต้า
เจมี curse อยู่มึงมี curse ติดตัวมาไหม ถ้าไม่มีมา
มีอยู่น้อยแต่ว่าไม่เต็ม
loot
Okay.
โอ้เต็มว่ะ
ขอรู้หน่อยเฮ้ยเรือเราอ่ะ
เต็ม
อย่ามัวแต่คุย
มาแล้วพี่มาแล้ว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 
ได้พี่คุมอยู่ไอ้น้อง
เฮ้ยผมไม่มีกระสุนแป๊บนึงเทคก่อน
Okay, man, I have to go.
Okay, man. I have to go.
เกิดห้องกัปตัน เจ
Good luck.
Good luck.
ห้องกัปตันห้องกัปตันห้องกัปตันหนึ่งคน
Good luck.
Good luck. See ya.
See ya.
ระวังดาบเหล่านะ หนึ่งนัด
พี่คือของบนสลูปอะบน rowboat อะมันเยอะมากพี่
เจหลังมึงหนึ่ง
นี่
ออกมาออกมาออกมา
เป็นงานเป็นดาวเป็นดาวเป็นดาว
ผมกำลังกลับเรือไปช่วย
no มันเหล่านะเจระวัง
ผมกลับแล้วผมกลับแล้วพี่
ไม่ไหวหรอกมันไม่ไหวหรอก
เอาไอ้เหี้ยเพื่อนไม่เห็นชื่อโทษโทษ
มันไม่ไหวหรอก
พี่พอก่อนไหม
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ตายเจ
ยัด
ตายได้หนึ่ง
เซฟ
ยัด10 นัดนะ
ที่ของเราวิ่งกำลังศูนย์กระสุนเชิดพี่
ตายหนึ่ง มึงก็มาเอากูเต็ม กูถอนไม่ได้
กูว่าเต็ม
สับรถพี่สับรถสับรถผมกินน้ำผมกินน้ำไม่
กูจมแล้วไอ้เหี้ยไม่ทัน
<laughs>
กูเสียสับปะรดไปยังเยอะไอ้เหี้ย
ไม่นะ โอ้โหพี่ไม่เหมือนผมเลยจิตวิญญาณนักฟาร์มอะ
กลัวมาเต็มตัวเลย
คือ
GG already
พี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวผม save คลิปแป๊บ คือแบบว่ามันน่าสงสารมากพี่คือแบบ มันเหมือนแบบว่าผมฟังมันไม่ค่อยเข้าใจพี่แต่เหมือนแบบผมพอจับใจความได้ว่า
เฮ้ยขึ้นเรือคนนึง
ตายไหม
ตายพี่ตายตาย